ไปเล่นกับลิงไหม
เอ้ย ฉันรักลิงแต่ไม่รู้ลิงรักฉันไหม อยากมีกล้วยอ่ะจะให้มันกินเขาให้อาหารมันได้ไหม
ได้
หรอแต่บางคนเขาไม่ได้ให้แต่มันแย่งเอา
มันแย่งเอาเลยมันรู้ว่าถือมามันแย่งเลย
ของที่ระลึก
ได้มาแล้วอันนี้คือ
รูปลิงน่ารักแล้วมันเหมือนแสดงความรักกันอ่ะ
อันนี้เป็นลิงที่แบบอยู่บนเกาะบอร์เนียวหรือเปล่าเนี่ยใช่ใช่ใช่เนี่ยเป็นลิงที่อยู่เกาะบอร์เนียวเกาะบอร์เนียวคือเป็นประเทศมาเลเซียเหมือนกันเป็นเกาะใหญ่
เหรอ
ใช่นี่เป็นลิงที่อยู่บนเกาะบอร์เนียว
น่ารักดี รูปนี้ 1.50
1.5 เซนเอ้ย 1.5 ริงกิตก็ประมาณ
10 บาทอ่ะ
10 บาท 10 กว่าบาท
น่ารักดี
นี่
เหมือนกันไหม พ่อแม่ลูก
<laughs> มันชื่อลิงอะไรไม่รู้ใคร
ลิงอุรังตังไหม
ใครพอรู้บ้างว่าลิงเนี้ยมันคือลิงอะไร
แล้วลิงนี้ล่ะ
ลิงนี่คือลิงจักจัก รักจริงๆ <laughs> กินนมหมดโต๊ะ <laughs> ตอนเดินลงไม่เห็นกลัวเลย
เออ จิบจิบสบาย
<laughs> จิบสบายสบายชอบสีไอ้นี่เขามากเลยเนาะ มันทำให้แบบมันเด่นมากอะ
มองมาแต่ไกลก็เห็นบันไดอะ
ข้างล่างที่เราเดินขึ้นมาเห็นไหมตรงนู้นน่ะ ขึ้นมาบนเนี่ย272ขั้นนะครับสูงมาก
อุ้ยมา
อุ้ยเต็มเลยอ่ะดูมันเขย่าไอ้นี่มันเขย่าลูกกรง
โอ้ตรงนู้น
ตรงนู้นเป็นร้อย บนป่านั้นนะมีเป็นร้อยเดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหม
โอ้โห
โอ้เต็มเลยอ่ะ
โอ้ลุงเต็มเลยตรงนู้น
เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงอ่ะ
โอ้
เนี่ย เฮ้ยอย่างเฟี้ยว ดูดิแสดงว่าบนภูเขานี้เป็นที่ของมันทั้งหมดเลย
ที่ของมันทั้งหมดเลย
นี่ สนมาก <laughs> วิ่งไล่กันเจียวจ้าวเลยอ่ะ
น่ารักดี
อันนี้คือลิงที่ถ้ำบาตูนะครับ
โอ้มันไปอยู่ตรงนู้นฉันชอบนะ
นู่นดูตัวนั้นดูตัวนั้นนี่เห็นไหม
เธอลองถืออะไรลงไปสิ
นั่งโคตรเท่
เขาเห็นเขาจะมาลุมเธอเลย
<laughs> อุ้ยดูตัวนี้โคตรเท่ดาวยอสปริงยอ อุ้ยนางเอาไปกินหมดเลยอ่ะ
ถ้าโทรศัพท์อยู่ในถุงก็ไปด้วยละ
ดาวระวังนะดาวระวังระวัง เอาไปเอาไป เอาไปเลยเอาไปเลย เห็นมันเล็งแล้วอ๋อเขาจะกินน้ำอ๋อ
หิวน้ำน่าสงสาร
เอากินไปกินไป
อ๋อมันหิวน้ำ
นางหิวน้ำ
ก็ไม่บอกดีๆจะได้เทให้กินสะอาดสะอาด
<laughs> โดนเรียกค่าไถ่
ฉันว่าถืออะไรมาไม่ถึงข้างบนหรอก
ใช่
โดนรีดไถอ่ะ
ใครมานะถ้าถือกับคงกับข้าวอาหารมานะโดนแน่นอน
นี่พี่เขาถือดอกไม้มายังไม่ถึงด้านบน โดนปล้นก่อนแล้ว
มันกินยันดอกไม้อ่ะพวกเนี้ย
ค่าผ่านทางอ่ะ
เด็ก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 กลัวเด็กกลัว เห็นไหมมันปล้นหมดเลยขวดน้ำอ่ะ เนี่ย ซนนะเราเนี่ย
อ๋อ
อุ๊ยอย่านะ
อะไรอะ
เกือบเหมือนในคลิปเลยอะ
มันเห็นมันหิวน้ำ
เกือบเหมือนในคลิปเลยเมื่อกี้เขาไปจับหัวมันแล้วก็เราอยู่ใกล้เราเกือบโดนแล้ว
จะเอาโทรศัพท์ มันหิวน้ำเฮ้ยลงไปแล้วไปแล้วไปพร้อมขวดน้ำหิวน้ำ
มาแล้ว หิวน้ำหรือเปล่าเอากินเลยจ๋อ ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว ยิ้มให้กล้องหน่อย จ๋อจ๋อ อยากเซลฟี่เหรอ เฮ้ยเขาเห็นตัวเองว่ะ เขาเห็นตัวเองอ่ะดูดิ จ๋อ ลิงที่มาเลเซียครับ เออ
น่ารักดีนะ รูปครอบครัว
รูปหมูรูปหมูรูปหมู
รูปครอบครัว
ดูดิดูดิอย่างเฟี้ยวอ่ะ
สักพักไม้ไปพร้อมกับโทรศัพท์ถืออะไรมาไม่ได้เลยนะคะทุกคนถ้ามาที่นี่นะอย่าถืออะไรมานะ
อย่าถือขวดน้ำอย่าถือผลไม้อย่าถือขนมหรือแม้แต่ถุงไอ้นี่อะไรนะถุง
โทรศัพท์นี่เก็บดีๆเลยนะ
เออดู
พี่เขาถือถุงดอกไม้มายังไม่ถึงข้างบนเลย
มันแย่งไปแล้วซนมากเลยอ่ะ
ค่าผ่านทางไงเธอค่าผ่านทางเจ้าถิ่นไง
แล้วนางก็กวักมือเรียกขอกับทุกคนเลย
ตัวเล็กๆอ่ะก็ซนมากเลยนะแล้วมีเยอะมากเลยเนี่ย
เออ เต็มเลยอ่ะ
ด้านบนคือที่อยู่ของเขาหมดเลยนะคะเนี่ยเห็นด้านบนเป็นร้อยตัวเลยอ่ะใครมาที่นี่ก็ระวังลิงด้วยนะคะแต่ก็น่ารัก ฉันรักเขา แต่เขาไม่รู้รักฉันไหม